เข้าเลย
อีกแล้ว
วันเกิดคุณแฟนที่ผ่านมาคือหวานมาก
วะ
อ้าวแฟนกันเหรอ
แฟนแหละ
ก็เป็นแฟนไง
จบ
เปลี่ยนเป็นเรื่องเมื่อกี้เลยดีกว่า
แล้วเป็นแฟนไงเนาะ
เป็นไงบ้างคะหวานมากอวยพรฉ่ำมาก
โอ้ยพอใช่ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าจะเขียนอะไรแต่ก็เขียนมาแบบเขียนจากใจก็เขียนว่าแบบตกหลุมรักทุกวัน
โอ้
แล้วตอน
เขินบ้าง เขินบ้างไหมเวลาเขียนอะไรแบบ
อะไรนะ
ตอนพีมันเกิดไหมคะ
ไม่ก็คือเหมือนแบบไม่รู้จะบอกอะไรเขาคือแบบบางทีเราก็เหมือนเป็นวันเกิดเป็นวันพิเศษด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วปกติมันอาจจะแบบมีการ พูดคุยกันเองแต่อันนี้มันออกสื่อเราก็เลยเหมือนอยากพูดอะไรดีๆกับเขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อะไรที่มันทำให้รู้สึกว่าเราตกหลุมรักผู้ชายคนนี้เนี่ย
กลับมาก่อนเร็ว
พูดไปเลย
ว่าทำไมถึงตกหลุมรักผู้ชายคนนี้ทุกวันเพราะเขาเหมือนเดิมทุกวันไง
เออ เออ เขาหล่อไหม
เขาน่ารักเขาน่ารัก
เออ
แล้วตอนคอมเมนต์ที่เขาตอบกลับมาล่ะคะ
อ๋อที่บอกขอพรได้ข้อหนึ่งอะนะ ก็หวานกว่าสู้เราสุดฤทธิ์เหมือนกัน
ที่จริงอย่างที่เวลาขออนุญาตอยู่ด้วยกันเป็นอย่างนี้ไหม
อยู่ด้วยกันก็เป็นแบบนี้ใช่เพียงแต่ว่าบางทีออกสื่อเราอาจจะแบบ
แรก
ต้องเก็บคำพูดนิดนึงเลยแต่ว่ารู้
นี่เก็บแล้ว
อ๋อไม่อันนี้ไม่เก็บหรอกไงก่อนหน้านี้ ก็แบบไม่ค่อยได้พูดอะไรหวานๆออกสื่อเท่าไหร่อาจจะเป็นรูปหรือวิดีโออะไรที่มันน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าวันนี้เป็นโอกาสพิเศษอะไรอย่างเงี้ยก็แบบบอกรักนิดนึง
แต่ทุกคนชอบนะ
แต่ดีใจที่ทุกคนชอบมากๆเลยค่ะหมายถึงว่า ไม่รู้สิปังว่ามันเป็นเรื่องราวดีๆแล้วพอตอนแรกๆที่เราแบบได้ลงรูปหรืออะไรเงี้ยแล้วมีคนแบบอย่างน้อยมันเป็นกำลังใจให้เขาบอกว่ารู้สึกว่าความรักมันน่ารักมันสดใสมันสวยงามเราก็รู้สึกว่าจริงๆก็เป็นเรื่องดีแหละที่เราเปิดแล้วมันมีคนแบบมีคน ดูแล้วเขาเหมือนแบบมี positive มี energy มีความรู้สึกดีๆไปกับเราอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าปางก็มีกังวลว่าถ้าเราแบบ รักกันมากคนจะแบบยังไงบ้าง
ไปอะไร
มันกังวลมั้ยมันมีแวบนึงมั้ย
เอามันเป็นกังวลนะเพราะว่าชีวิตหนูอ่ะเป็นอะไรที่ดราม่าตลอดเลยเข้าใจไหมคะใช่
รถไฟฟ้าเหรอ รถไฟเหาะรถไฟเหาะ
เป็นคนแบบนั้นมาตลอดหมายถึงว่าเป็นคนแบบบางทีก็เจอกระแสดราม่าแบบงงๆจากเรื่องดีกลายเป็นเรื่องไม่ดีก็มีเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังไงต่อแล้วพอมันออกมาเป็น บวกขนาดนี้มันรู้สึกแบบเฮ้ย ความกังวล
พอมันเป็นบวกปุ๊บเนี่ยเราหนูจะตามอ่านคอมเมนต์นะแล้วก็เวลาที่คนมาแบบคอมเมนต์ว่าแบบอยากเจอความรักดีๆแบบนี้เราก็รู้สึกแบบอุ้ยดีใจที่แบบคนมองเห็นความรักในด้านที่สดใสด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อยากคอมเมนต์
ถ้าในฐานะของปางเองถ้าเป็นคุณถ้าอยากหาความเป็นดีเราอยากแนะนำเขายังไง
ก็ให้รักตัวเองให้มากๆก่อนค่ะพอเรารักตัวเองให้มากๆเราจะรู้ว่าเราอยากเจอคนแบบไหนแล้วเดี๋ยวคนแบบนั้นจะเข้ามาเอง
จริงๆอยากคอมเมนต์ที่หลายคนอิจฉาแล้วเขารู้สึกไงบ้าง
คำว่าหมั่นไส้เหรอ
ก็มีเยอะแต่เป็น feel แบบโหเนี่ยแบบบังคับให้มีแฟนสังคมบังคับให้มีแฟนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบอะไรอ่ะมีอะไรอีกแบบโอ้โหผม ต้องสวยต้องผมเปียกไปตลอด
ตอบผมเองไม่ได้แล้ว
เป่าผมเองไม่เป็นแล้ว
เอาไปไงไปไงกับที่เป่าผม
เออ
อ่ะกับที่เป่าผมค่ะหลายคนแบบว่าโอ้โหแต่แรกอยากโกนหัว
ใช่บางคนก็บอกว่าสงสัยน้องโกนหัวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
รู้สึกไงบ้างตรงนี้
ก็ไม่คือจริงๆก็เป็นเรื่องจริงที่เขาทำให้จริงๆแล้วเราก็รู้สึกว่าลองถ่ายเก็บไว้ดูเล่นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วว่าเสร็จก็เลยมีโอกาสได้ลงเพราะอยากโปรโมทเพลงพอดีด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เขาเป่าผมไม่บ่อยไหมคะ
ก็บ่อย
เออ
เห็นว่าเขาอยากเป่าผมเราตลอดเวลาใช่ไหม
จริงๆตั้งแต่รู้จักกันแรกๆเลยเป็นสิ่งแรกๆที่เขาขอเขาบอกว่าแบบ วันนี้แบบ
จะตัดผม
สมมติว่าเขาเรียกว่าอะไรดีวันนี้แบบผมเปียกไหมผมเหม็นหรือยังหัวเหม็นหรือยังเราก็บอกว่ายังไม่เหม็นไม่เหม็นอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าถามทำไมทุกวันเขาผมเหม็นหรือยังจะสระผมหรือยัง
โอ้
ฉันว่าผมเธอเหม็นแล้วนะหรืออะไรอย่างเงี้ย
เขาอยากทำมาก
คือเขาบอกเขาอยากลองเป่าให้เพราะเขาชอบได้ยินเราบ่นว่าแบบเราขี้เกียจเป่าผม
เรารู้สึกไงบ้างตรงนี้
เราก็บอกไม่เรากลัวเขาเป่าทีเดียวแล้วเขาไม่เป่าให้อีกเลยเพราะมันเหนื่อยใช้เวลาเป็นชั่วโมงอะค่ะ
แต่พอตอนนี้ล่ะ
และกี่คะแนนเวลาเขาเป่าผมเราให้กี่คะแนน
ก็ ตอนนี้เริ่มฝึกใช้ไดร์แล้วนะคะไม่ใช่แค่ใช้มืออย่างเดียวเพราะว่าตอนใช้มือคือผมพันกันมากๆเลยนะคะ <laughs> เพราะเขย่าแรงนิดนึง
รู้สึกไงบ้างไป happy ไหมพอมีแฟนเป่าผมให้
มันก็ happy มันเป็นเหมือนหนึ่งกิจกรรมที่ทำร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สำหรับหนูหนูก็แบบเกรงใจหนูก็อยากให้เอาเวลาไปทำอย่างอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่านี่คือข้อดีของคนมีแฟน
ก็ข้อดีถ้าเขาเป่าให้เราด้วยนะคะ
ย้อนกลับไปเราซื้ออะไรให้เขาก่อน
ซื้ออะไรให้เหรอคะเป็นเสื้อที่เขาอยากได้อยู่แล้วแล้วก็ เป็นเขาเรียกอะไรเป็นบงของจีดากอนเพราะจริง
เพราะว่าเตรียมจะไปคอนเสิร์ต
คือ ชีชอบจีดากอนมากแล้วตอนแรกจีดากอนจะมาที่ไทยใช่ไหมคะซึ่งตรงกับวันเกิดเขาพอดีก็เลยตั้งใจซื้อเพื่อเอาไปดูด้วยกัน
ใช่ แต่แคนเซิลแล้ว
ตอนนี้
แล้วเขาก็เลือก
ตอนนี้ก็ ถือที่บ้านไปก่อนดู MV แล้วก็ถือไป
เออ
มันยากไหมสำหรับการซื้อของขวัญให้ผู้ชายคนนี้เพราะว่าเขาซื้อให้เราก็จะต้องเป็น handmade ตลอดเวลา
อันนั้นเขาเป็นสาย handmade ไงแต่เราก็จะพยายามดูว่าเขาอยากได้อะไรด้วยของปาจะเป็น feel แบบซื้อในสิ่งที่เขาอยากได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อย่างวันนี้เป็นไงความรักมันลงตัวแค่ไหนเพราะว่าพ่อแม่ก็เจอกันครอบครัวใหญ่โต
ใช่จริงๆ happy เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบ ไม่มีเรื่องทุกข์ไม่มีเรื่องแบบไม่สบายใจเลยเหมือนใช้ชีวิตได้ในทุกๆวันโดยที่แบบ ก็มีความหวานให้กันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แม่เราว่ายังไงบ้าง
แม่เจอแล้วแม่เจอตลอด
เขาว่ายังไงอ่ะแม่อยู่หน้าจอ
happy ไหม
คุณแม่
100 คะแนนสัมภาษณ์แม่ทำไม
แม่ happy ไหม
คุณแม่ว่าไงบ้างคะ
คุณแม่
ขอแม่เข้าซีนหน่อย
คุณแม่คุณแม่
คุณแม่
คุณน้องอ้าวคุณน้องปางไปให้คุณแม่เลยแม่เป็นไงบ้าง
แม่ก็จริงๆแม่ก็บอกเลยค่ะว่าถ้าลูก happy แม่ก็ happy
ตกใจว่าถ้าแม่ลูกจะแต่งงานคุณแม่
เออ
ไม่ใช่ บอกว่าแม่ happy เราก็
แล้วแม่เชียร์ไหมคะ
คือจริงๆแม่ก็มองเห็นความสุขของเรามากกว่าแม่ก็บอกว่าไม่โตแล้วแล้วก็แบบไม่ได้อยากห้ามอะไรรู้ว่าเราผ่านอะไรมาบ้างอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนแบบ ถ้าลูกวันนี้เราเห็นลูกมีความสุขที่ในการที่แบบมีเขาในชีวิตแม่ก็ไม่ได้ติดอะไร
แล้วคุณแม่ฝั่งโอบล่ะ
คุณแม่ของผมก็น่ารักค่ะก็ทานข้าวด้วยกันทุกอาทิตย์อยู่แล้วเขาจะชอบชวนไปทานข้าว
เขาว่าไง
เขาว่าไงบ้าง เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร
เขามีฝากฝังลูกชายไหมหรือว่ามาเป็นลูกแม่เหรอลูก
เขาเรียกเราว่าอะไรคะ
เขาก็เรียกชื่อหนูปกติใช่
เมื่อกี้กลับมาคำถามเมื่อกี้เขามีการฝากฝังไหมว่า มาเป็นลูกแม่อีกคนไหม
ฝากลูกด้วยนะ
ไม่ได้ฝากขนาดนั้นแต่เขาก็จะแบบว่า เขาจะคอยห้ามปรามลูกเขานะคะให้เป็นเด็กดีเพราะเขากลัวว่าลูกชายจะโดนเท
เปล่า
โอ้
โอ้ยจริงเหรอทำไมอ่ะ
เพราะว่าเขาบอกลูกเขาดื้อมาก
แต่เขาอยู่กับเราไม่เห็นมีความดื้อเลยนะ
เขาน่ารักเขาน่ารักก็เลยบอกว่าไม่มีค่ะแม่น่ารัก
มันทำให้ครั้งนี้เหมือนปาไม่ต้องกลัวอะไรแล้วเลย
ใช่เหมือนแบบเป็นความสบายใจเพราะว่าบางก็อย่างที่บางบอกว่าสามารถตื่นมาใช้ชีวิตด้วยความสบายใจในทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ย
ความสัมพันธ์
เรื่อง
กระซิบอะไรกันน่ะ
เรื่องโต้ไม่ใช่ อะไรนะ
นิดนึงนิดนึง
เมื่อกี้
เอาเรื่องที่บอกที่
แล้วแหละ
ได้สิได้ค่ะ
นิดเดียว เขามาแชร์เพลงเรา
เห็นแล้วจริงๆเห็นจาก
ต้องเป็นกูทุกครั้งเลยครั้งที่แล้วก็กู
รู้สึกไงบ้างเขามาแชร์
ไม่จริงๆเห็นจากพี่ๆค่ะเพราะว่าแบบไม่ฟังไม่ได้ติดตามอินสตาแกรมเขาแล้วเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เพิ่งไม่รู้จะพูดอะไรไปมากกว่าแบบจริงๆก็ยังไม่มีโอกาสได้คุยกับโต้งเลยเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นหรือว่ารู้สึกอะไรไหมในการที่เขาเลือกที่จะออกมาแชร์ story เหล่านี้ออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอาจจะตอบแทนเขาไม่ได้ว่า ตอนนี้เขารู้สึกอะไรหรือเขาเป็นอย่างไรกับเพลงนี้ที่บางทำขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเราไม่ได้มี feedback หรือเข้าไปขอบคุณหรือแบบ direct สิ่งนี้ไม่มีเลย
คือจริงๆไม่ได้ยังไม่ได้มีการแบบ ตอบยังไม่ได้มีการคุยกับโต้งเลยใช่ก็เลย
แต่มันรู้สึกดีไหมที่แบบเขามาช่วยแบบ repost อะไรอย่างงี้
เขาช่วยหนู repost จริงๆใช่ไหมคะ
ตอบ repost แล้วก็ลง
ที่จริง หนูถ้าหนูมีโอกาสได้คุยกับเขาหนูก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขารู้สึกอะไรยังไงแล้วก็ถ้ามีโอกาสได้พูดคุยกันก็คงดีค่ะแต่ว่ายังไม่ได้พูดคุยถ้าเกิดเป็นการแบบช่วย repost ด้วยความแบบ ด้วย positive energy จริงๆหนูก็ขอบคุณมากๆแต่ว่าถ้ามันมีความรู้สึกแอบแฝงหรืออะไรอย่างเงี้ยหนูก็ ไม่รู้สิคะหนูคงได้แต่พูดว่าจริงๆเราเจตนาของการทำเพลงนี้ขึ้นมาอย่างที่หนูพูดทุกๆครั้งว่าหนูก็ระแวดระวังในทุกๆจุดไม่อยากให้มันเป็นการขุดอดีตของเราไม่มีใครอยากขุดอดีตที่ไม่สวยงามของตัวเองออกมาเพื่อแฉตัวเองหรือเพื่อทำให้ใครอีกคนดูแย่อยู่แล้วแต่ว่าความตั้งใจของปางแค่อยากจะบอก ทุกๆคนที่กำลังตกอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ดีเนี่ยแหละว่าเอ้ยฉันเคยอ่อนแอมาก่อนเหมือนกันแต่วันนี้ฉันเข้มแข็งแล้วแค่นั้นเองค่ะจริงๆคือจุดประสงค์หลักแต่ว่า จริงๆปางก็รู้สึกว่ามันไม่ได้มีดราม่าอะไรเกิดขึ้นกับการที่แบบคนเอาเพลงนี้ไปโยงในอดีตเลยปางเลยรู้สึกค่อนข้างสบายใจเหมือนกันในระดับหนึ่ง
มันลำบากไหมการที่ต้องทำเพลงถ้าเพลงรักก็เข้าใจได้แต่ถ้าเพลงอกหัก
คือเมื่อไหร่ที่เป็นเพลงรักก็โอบพีเมื่อไหร่ที่เป็นเพลงเศร้าทุกคนก็จะกลับไปที่ความรักครั้งเก่าของหนูซึ่งจริงๆก็อยากจะบอกว่าก็หนูเป็นศิลปินจริงๆหลายๆหลากหลายอารมณ์ที่หนูแบบถ่ายทอดออกมามันอาจจะแบบ ไม่ได้เป็น story ของหนูซะทีเดียว แล้วก็หรืออาจจะเป็น story ของหนู ถ้าหนูเป็น story ของหนูหนูจะบอกเลยอย่างเพลงนี้หนูยอมรับว่ามันมาจากความรู้สึกหนึ่งของหนู แต่มันเป็นแค่ช่วงชีวิตหนึ่งของหนูจริง ๆ แล้วก็แค่หนึ่งในความรู้สึกที่หนูรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่หนูหรอก
ก็คือแค่หยิบมาเล่า
เราทุกคนก็มีความรู้สึกนี้เหมือนกันหนูถึงอยากหยิบมันมาเล่าให้มันกลายเป็นเพลงที่ทุกคนฟังและทุกคนเข้าใจไม่ใช่ว่าโหเราเขียนเพลงขึ้นมาแล้วให้ตัวเองเข้าใจอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะร้องเพลงเหรอ
จะให้ร้องไปตรงนี้
อ่ะโปรโมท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 
จะร้อง
จะให้ร้องทีละท่อนตรงนี้
โปรโมท
ใช
เหรอ่
ก็อยากให้
ในฐานะศิลปินท่านหนึ่ง
พี่ๆอยู่กับหนูจนกว่าจะทนไม่ไหว
เออ
จะรอถึงวันแต่ง
ไม่เอา ก็อยู่ก็ถามหนูไปเรื่อยๆว่าหนูจะแต่งงานถามจนกว่าจะทนไม่ไหว
อ่ะแล้วแต่งเมื่อไหร่คะ
เออ
ก็ถามต่อไปจนกว่าจะทนไม่ไหว
ตอนนี้ ยังทนไหวอยู่ใช่ไหม
อันนี้ต้องถามโอมอีกทีว่าเขาจะอยู่กับหนูจนกว่าจะทนไม่ไหวหรือเปล่า
เออ
ยืมมือนักข่าว
ขายเพลง
ยืมมือนะ
เออ โอเคนะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ